ไพ่จะบ่งบอกว่าชาวกุมคุณจะมีวิธีแก้ไขปัญหาได้ยังไงนะคะ คุณได้ไพ่ The Queen of Swords นะคะ หรือว่าราชินีถือดาบนะคะ ระยะนี้คุณค่อนข้างที่จะเครียดกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิต บ่อยครั้งคุณก็อยากจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นๆเนาะ แต่ก็ยังไม่มีใครที่สามารถยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ ทำให้คุณต้องแบกรับภาระทั้งหมดเพียงลำพังนะคะ ในเรื่องการงานระวังมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานผู้หญิงอาจโดนกลั่นแกล้งหรือว่ากดดันคุณในเรื่องงานด้วยนะคะ โดยรวมแล้วคุณควรใช้ความรอบคอบให้มากๆ อย่าเพิ่งมองอะไรในแง่ร้ายจนเกินไปนะคะ หากคุณคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันแย่มากก็ มันจะทำให้คุณได้รับพลังงานด้านลบๆนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้คุณทำใจสบายๆไว้ก่อน แล้วก็ให้คิดบวกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆหาวิธีแก้ปัญหาไปทีละขั้นตอนจะดีกว่านะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่8